มึงคิดว่ากูหน้าเหมือนอะไรกูจะตอบยังไงดีวะ
อ่ะ
หน้าเหมือนสัตว์อะไร
<laughs>
จะบอกว่าสัตว์ประเสริฐก็กระไรอยู่จะบอกว่าตัวเฮียก็นิดหนึ่งนะ
ก็รู้ๆกันอยู่นะ
ยังเห็นเป็นเพื่อนอยู่ เออ
เรื่องไทยก็เหมือน
ไฮยีน่าได้ไหมวะ
<laughs>
เป็นซับแล้วก็ได้
ถ้าบอกไฮยีน่าเพื่อนจะโกรธกูบอกว่า
เออนั่นแหละคอสติก เป็นสายเดฟ
จงดูดแก๊สของฉันซะ
ไอ ตัวอะไรวะ เนี่ยคิลเลอร์ไบท์มันตัวอะไรนะ สกังไม่ใช่แบตเจอร์
จัสโฟเกมมิ่งทีวี
อะไรกันฮะเนี่ย กูจำเหรอ
อยากให้กูฝึกจำมาสเตอร์ <laughs> ตรงไหนอ่ะเมื่อนี้เหรอ ฝั่งไหนอ่ะ อ่า ฝั่งนั้นโอเค
โล่งอยู่ไม่มีคนเลย
เดี๋ยวมึงก็คิดเองอ่ะ มันลง
ไม่โล่งเลยชิฮิ
ชะชิง
ฮิฮินั่นไดโย
ตามมาซาเลโล
อ่าโดนหลอกไปละ
มันมีคนนะ
ไม่อยู่ละ มี
มีคนด้วยเหรอวะไม่เห็นรู้เรื่องเลย
มันมีอ่ะใช่ไหม
ออกสถานีนะ ไม่อยู่สถานีนั้นน่ะ เฮ้ยมันเข้ามา
มันมาเหรอ
มึงอย่าเปลืองของได้ไหม
อ้าวมึงเหรอไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าใคร
เปลืองของอ่ะ
เอ้ามึงก็บอกสิว่ามันมึงกูเข้ามากูก็นึกว่าเป็นคนเข้าบ้านกูมา อืม
ยิงกันตรงไหน
ก็บ้านฝั่งนู้นนั่นแหละ
อยากแจมนะ
ของมึงมีเหรอ
ไม่แน่มันอยู่ข้างบน จุดที่เราลงอ่ะ พอตัวอยู่ในนี้ในนี้มี ของได้อยู่ ไม่มีกระเป๋า
นี่ไงกระเป๋า
Backpack here.
หืม
Level 1.
อยู่ข้างล่างนู่นเลยเนี่ย
ไม่มีสโคปเราจะไหวกันไหม
เฮ้ยเสียง
ที่ เรียนเล่นกันบ้าง
อ๋อเสียงพวกมึงไอ้เหี้ยนึกว่าเสียงใคร
หลอนเหมือนกูเป๊ะเลย เงียบไปละ น่าจะเสร็จแล้วมั้ง
น่าจบไปตีหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย
The trap is set. Data soon to follow.
ไม่มีสโคปเอ้ยอยู่ข้างบนยังอยู่ข้างบนอยู่
ยังอยู่อีกเหรอ
ไม่งั้นเรายิงแล้วก็ล่อเข้ามาในพื้นที่เราไหม
อ๋อเห็นละเห็นละเห็นวงนั่นละ แต่เราไม่มีสโคปกันเลยเนาะเดี๋ยว
Trap set and waiting.
กูเองนะ
กูเพิ่งเห็นว่ามีศัตรูตรงนั้น
ไล่เลยปะ
เกาะมันเกาะม่วงแล้วมั้งไอ้เหี้ย
เงียบกริบ ในนี้คือเงียบกริบเลย วงเดินแล้วนะ
We find ourselves inside the next ring. How serendipitous.
กูเห็นแล้ว
Subject spotted there. Subject damaged.
แคน
Taking fire. Enemy spotted.
วงมันอยู่ฝั่งนู้นนะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมึงโดนไกลขนาดนั้นเหรอ หรืออยู่ในบ้าน
Shields are recharging.
โคตรไกลอะ
Incoming grenade. I bet that care package has some sweet gear for us.
เนี่ยอ๋อตรงนู้น
มันอีกตีหนึ่ง
Exploring here.
งั้นไปเล่นในบ้านเว้ยดีกว่า
ไม่เราวงอยู่ตรงไหน วงอยู่ตรงเราโอเค
Leaving a gas trap behind. Trap set and waiting.
โอ้ฝั่งหลังเลยหลังเรามี
มันมีคนมาสแกนใส่กูละ
อยู่ฝั่งนู้น
How about this way?
มันอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย
ข้างบนหัวกู
โดนยิงไล่หลังอยู่
เฉย
ไปทางนั้นไม่ได้อะ
โว้ยข้างหน้าบ้านเราเนี่ย
ตรงกูตรงกูตรงกู ล้มล้มล้ม โอ้ยล้มล้มล้มเกือบตายเกือบตายก็แตกก็แตก
ตรงถนน
ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงกูอะไอ้เหี้ย
กูไปไม่ได้อะดิ
แป๊บนึงกูต้องออกทางด้านล่างอ่ะ
โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยไอ้เหี้ยเพื่อนมันก็ล้มอยู่น่ะ เรียบร้อยโดนชุบไอ้เหี้ย easy ฮะไอ้เหี้ยมันกำลังชุบอยู่ เข้าไปเลยบิชได้
อีกทางหนึ่ง
มึงเอาปะกูร้อนว่ะ
อ่าจะจบละ
ไอ้วะหน้า
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยโอ้ <laughs> รู้เรื่อง มา
เรื่องเนี่ยครับ
อยากขายแคสอยากขายแคสแบบ rate 150
เรื่องอยากขายแคส
ทำไมกูงงว่ามันเด้งไป140 150ไปแล้ววะเหี้ย
ใช่เพราะว่ามันมีโปรโมชั่นใช้แคส
อ๋อลองรีบใช้แคสใช่ไหม
ใช่
อืม
กันดั้มอ่ะ <laughs>
เจมอยากเป็นนักขายแคช ใช่ไหมเจม
หึ
อยากเป็นนักขายแคชใช่ไหม
เอ้ยกูเป็นมาแล้วแล้วกูก็เลิกเป็นตอนกูได้
อืม
item ระดับตำนานที่ว่าตำนาน
อ่า
แล้วกูก็เลิกเลย กูขายแพงที่สุดอะเอ้ยกูขายถูกที่สุดอะแล้ว พอกูได้ไอ้เหี้ย item ที่ดีที่สุดปุ๊บ กูก็พิมพ์บอกลูกค้าว่า
แคนคนโดดว่ะเขาเรียกว่าแคนตรงไหน
ตอนนี้เหลือ แค่นี้แล้วนะครับไม่เติมแล้วได้ item แล้ว
ฮะเอากูโดนเหรอ
เออไอ้เหวยโยนให้มึงอะ
อ้าวจะโยนไปบอกก่อนเลย
เลยอะ
อืม
เฮ้ยจะสุดแล้วนะ
อีกแป๊บหนึ่ง
ให้มึงเลือกเอาว่ามันจะลง
อีกแป๊บหนึ่ง อีกโอเค
โอ้นี่ไงแป๊บหนึ่ง <laughs>
อีกแป๊บหนึ่ง เหวกันดีกว่าเพื่อนเราค่อยเกิดกันใหม่
เฮ้ย
อีก5 นาทีจะเริ่มกิจกรรมแคมป์ไฟ
ไปด้วย
ไม่ศรัทธาเลยอะแม่งแย่งที่กูด้วยอะ
อ่ะ
กูชั้นสองก็ได้มึง
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ชั้นหนึ่งไหม
กูไปที่อื่นก็ได้วะ คือกูเล็งตั้งนานแล้วแม่งแย่งบอกเออกูตรงนี้นะเออแม่งแย่งกูเลย
แล้วมึงก็ไม่ติ๊กบอกกูด้วยโอ้โห
อะไรเงี้ยดูองศาในการบินก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว
ดูลงมาข้างล่างนะ
อืม
โอ้ดีอยู่
เนี่ย ไปเล่น30 30แล้ว
เดี๋ยวมึงเข้าเกมไปเลยก็ได้
ไม่เข้าเลย
ค่อยรอ
ห้องมันร้อน
แป๊บนึงชาร์จ ulti อยู่ เอ้ยหรือว่าให้เหวยดีวะ ช่างมันกูเอาเอง
ไอ้ลูกจะยิงกัน
ถ้าตีเอามาไม่
กูฮะไม่ให้กูยึด
เจมจบแคมป์ไฟแล้วเล่นไอ้นี่ปะเล่นเควสคิวชวนเล่นเควสคิวปะ
เอ้าไม่ได้แนวเหรอ
ไม่หมายถึงว่าเล่นเล่นแบบเล่นแค่ quest เดียวอะ
ได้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 
เล่นได้อาลาดินอะเซตไว้เป็นอาลาดิน
Standard stock here. Level 2.
ไอ้เหี้ยทีมแดงกันหมดเลยแต่
ใครอยู่
แย่ง รองเท้าทุกคนเลยสัตว์
อืม
หึ
อยากได้
ไม่ให้ กูไม่สนแล้วเข้าเส้นไม่เข้าแต่จะพยายามเข้า
ไปดีกว่า ไอ้ยตรงนู้น
ตาหนึ่งได้แต้มเกิน150 ก็คุ้มแล้ว
มีใครเล่นไอ้นี่แม็กใหญ่ปะ
ไม่เคยเล่นอยู่ทำไมเหรอ
อะไรนะเทนเอ้ยไม่ใช่เทนไอ้เจม
ก็ได้อยู่
ตาหนึ่งได้กูได้แต้มเกิน150อ่ะไอ้เหี้ยก็คุ้มละไม่ต้องเข้าเส้น สบาย
อันนี้คือมึงมาเก็บมงกุฎปะ หรือว่าเก็บ
Extended sniper mag.
ไอ้ยเก็บรองเท้าปะ
เก็บเอ้ยไม่เก็บไม่เก็บ
มีสต็อก sniper อยู่นะ
ไม่เก็บเลยทั้งเกมมันอะ
ใช่ ใส่เซ็ตเมมโมเรียล
ไม่เหรอ อ๋อ
ไม่มีอะไรเลย
เพชรบวก
โอ้สโคปสอง
เล่น10ทางก็150เลยเฮีย
อืมแต่ต้องใช้ยาพอยนะ
อืมยาพอยก็เหลือๆถ้า มีอยู่แล้วแหละ แต่กูไม่มีเซ็ตมันเรียว เป็น มีแค่รองเท้าอ่ะไม่ออกเลย
กูไปเปิดเสา
คิดไม่ออก
อีกเท่าไหร่อ่ะ
นี่มันจุดที่เราตายกันนี่หว่า
Got a bogey on my marker.
คิดไปเองเนี่ย
<laughs>
เราเพิ่งลงตรงนี้ตาแรก
เออ ตาแรกตาแรก
Oh, ignore me. I'm hungry and don't know what I'm saying.
เราต้องการสโคปที่ดีกว่านี้ในการส่อง
เอ้า
There's a clueless bogey out there.
หึ ว่าพวกมึงโดนยิง
เป็นโอเค ตัวหนึ่ง เห็น
พิจารณาเหรอ
ไม่ไม่ไม่กูสโคปสองแล้วกูเห็น
scope นายดีนี่เฮ้ย
เชี่ยขาดผม
อ๋อ นึกว่ามี โซบ้าเปิด ulti
ถ้ามีสโคปหกอันนี้ยิงไปแล้วแหละ กูไม่มี
ชอบจริง
เออ มีคนด่ากูเอา
อืม เสียงอยู่ขวา แต่วงมาอยู่ทางเรานะ แต่ว่าวงเขียวก็อยู่ใกล้ๆด้วย
ๆมั้ง
Talion bandit out there.
ไอ้นุ๊กมึงเห็นกล่องเทพธิดาสามพี่น้องที่กูบอกมึงปะ
ใช่แล้วแล้ว
ไอ้กล่อง
มัน
ไปกัน
เทพสองพี่น้องอ่ะ
ไปไป
อ่าเคยเห็น
จะไปเหรอ ให้กูกดอันตีมั้ง
เคยดูแล้วมันแบบ
เอาดิ
มันมีสร้อยเกลือด้วยอะกูเลยไม่อยากได้
ได้ไอ้เหวยอันติเลย แขน
ใช่
แขน
ไอ้เหี้ยมันขายกล่องหนึ่งอ่ะ 130ไปเว้ย
ลงไป ลงไปลงไป
กล้องหนึ่งไอ้เหี้ย130มันก็ควรจะแพงแหละเพราะว่ามันแบบ
ขึ้นบนฟ้าเลยได้เห็นศัตรูก่อนด้วย
มันไม่มีขายแล้วอะ
ลงบนบ้าน
A life vest is located under your seat.
บ้านไหน
But you don't have a seat. Hope you can swim.
เดี๋ยวละ แยกก่อนไอ้เหี้ยมาคนละตี้
อ๋อ เฮ้ยไม่ใช่มันไม่ได้ตีเดียวนี่เว้ย
Tango Delta.
เออ
Taking fire. Help, I'm down. Champion.
เฮ้ย
ลงบนบ้านไม่ใช่เหรอเว้ย
จะลงบนบ้านเออแต่แบบ
โหเกาะม่วง
ไอ้เหี้ยเริ่มตัดไม้แล้วกูยังไม่เข้าเกมเลย
โอ้ยหยิบปืนไม่ทันเกาะ
อืม
เอ๊ะ
มันแตก เรียบร้อยหล่อเท่
โอ้ยเหี้ย
ประเทศ
เป็นอะไรวะไอ้สัส
เอือ
ลงบนบ้านลงบนบ้านเห็นคนลงพื้นหนึ่งคน
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.